ว่าธรรมะธรรมชาติเนี่ยอาจารย์
ให้คุณตู่มาเล่าก็ได้เพราะว่าคุณตู่จะเป็นแบบอะไรที่แบบรับ
ได้ค่ะเขารับคำสั่งมาโดยตรงดีกว่าเรียกว่าอย่างนี้เลย
จากน้องโดยตรง
เชิญค่ะคุณตู่
อันนี้แบบว่าสดเลยนะคะ
ครับ <laughs> ฮัลโหลครับ
เยอะก็เลยอยากให้ปลื้มค่ะค่ะ
ผมเป็นคนได้รับมอบหมายให้ทำหนังสือ ด้วยความที่ตัวเองอ่ะ คือผมเองอ่ะเป็นคนที่ทำหนังสือให้กับสำนักพิมพ์อมรินทร์ มาก่อนแล้ว ก็พอได้รับมอบหมายของอาจารย์ให้มาทำหนังสือ ผมก็ ด้วยความที่เราเหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่อ่ะ เราก็มองว่า งานที่เราทำไปเนี่ย มันโอเคแล้ว แต่ว่าพอที่ถึงเวลาที่อาจารย์ตรวจอ่ะอาจารย์ตรวจงานเราอ่ะ อาจารย์จะสั่งแบบ ละเอียดมาก คือด้วยความที่ คืออย่างคนนอกอ่ะเขาจะมองว่า อาจารย์อ่ะสังขารอาจารย์อ่ะแค่7-8 ขวบแต่เวลาอาจารย์สั่งงานให้แก้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาร์ต ตัวหนังสือรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปกเรื่องการจัดวาง ไม่ว่าจะเป็นภาพญาติธรรม อาจารย์จะไม่ให้ อาจารย์จะให้แก้หมด เหมือนผมเอารูปอาจารย์เนี่ยวางขึ้นข้างบนศีรษะของญาติธรรมอาจารย์บอกไม่ได้ อาจารย์บอกต้องวางอย่าวางบนศีรษะของญาติธรรม ถ้าสังเกตดูตรงปกอะครับ มันจะมีในส่วนของเนี่ยฮะ ในส่วนของญาติธรรมที่คอยนั่งสมาธิอะไรเงี้ยอันนี้อาจารย์ก็ให้แก้ก็คือให้วางลงมา ไม่
ตอนแรกวางอยู่บนหัวใช่ไหมคะตอนแรกเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
แบบลอย
อาจารย์ก็ให้แก้ หรืออาจารย์ละเอียดหมดไม่ว่าจะเป็นโทนสีอาจารย์ก็สั่งแก้ ตอนแรกทำไปอะโทนออกสีแดงอาจารย์บอกว่าขอมันร้อนไปอาจารย์บอกมันร้อนไป อาจารย์ก็เลยให้ปรับ เป็นสีฟ้า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ชื่ออาจารย์ให้แก้ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแม้แต่
ชื่อนี้ให้แก้จากอะไรมาเป็นอะไรอะคะคุณตู่
ใบโพ รายละเอียดผมจำไม่ได้แล้วแม่นก ชื่อเดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วรู้สึกอาจารย์
แต่จำได้ว่าให้แก้เป็นธรรมะธรรมชาติเนาะ
ให้เป็น ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของ ใบโพอาจารย์ก็ให้แก้อาจารย์ให้ขยับหมดเลยไม่ว่าจะปกหน้าปกหลังรายละเอียด ซึ่งความรู้สึกของด้วยความที่เราทำงานมาคือรูปแบบการแก้ของอาจารย์อ่ะไม่ใช่เราคุยกับเด็กอายุ 7-8 ขวบ แล้วเหมือนเราคุยกับบรรณาธิการใหญ่อะฮะ ที่เขาสามารถสั่งดูงานเราทีละจุดแก้ทีละจุดละเอียดแม้แต่เรื่องเฉดสี เรื่อง background เรื่องการจัดวางองค์ประกอบทุกอย่าง คือด้วยความที่ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ทึ่ง ที่ทึ่ง เหมือนที่ผมบอกด้วยความประสบการณ์ที่ตัวเองทำหนังสือมาเยอะแต่พอมาเจออาจารย์แก้แต่ละจุดนี้เราเถียงไม่ออก เราเถียงไม่ออกว่าท่านมีเหตุผลอธิบายหมดว่าทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้คือผมถึงบอกว่าบางทีเวลาที่คน มองที่สังขารอาจารย์แล้วบอกว่า เด็ก เด็ก 7-8 ขวบมาสอนธรรมะอะไรเงี้ยผมบอกว่าคุณอย่ามองที่สังขาร ให้คุณมองที่ภูมิธรรมทำไมลูกศิษย์ทุกคนถึงได้กราบอาจารย์ทำไมเราทุกคนถึงได้กราบอาจารย์อย่างสนิทใจเพราะเรามองว่า เวลาที่อาจารย์มาสอนธรรมท่านไม่ได้มา ตามสังขารท่านอายุ 7-8 ขวบ เหมือนอย่างตอนเช้าบางทีอาจารย์ ส่งข้อความธรรมะมาแล้ว เหมือนท่านใช้แต่ละคำเนี่ยมันเป็นคำที่สละสลวย เหมือนที่ท่านอาจารย์ใช้คำว่าเสวย เสวยผมบอกเลยว่าคำว่าเสวย คนปกติจะไม่ค่อยได้ยินคำนี้กันแต่ถ้าเราฟังธรรมของครูบาอาจารย์เนี่ยเราจะรู้ว่าคำที่อาจารย์ใช้เนี่ย เป็นคำชั้นสูง หรือที่อาจารย์เพิ่งคุยล่าสุดก็คือท่านบอกว่า ให้ลดความเพลิน ความเพลินนี่ผมบอกเลยนะถ้าคนไม่เก็ตก็ไม่เก็ตแต่ถ้าคนเก็ตจะรู้เลยว่าคำที่อาจารย์ใช้เนี่ยเป็นคำชั้นสูง ถ้าทางสายพุทธวจนะเขาเรียกว่านันทิ นันทิคือความเพลิน แล้วท่านดูคิดดูว่าเช้ามาอาจารย์ มาสอนข้อธรรมในเรื่องข้อธรรมข้อนี้ ซึ่งบอกเลยว่า เด็กธรรมดาไม่เข้าใจคำนี้แน่นอน แล้วคำที่อาจารย์มาให้เราเนี่ยเป็นคำของศัพท์ชั้นสูงมาก หลายๆครั้งที่อาจารย์ มาแต่ละคำแต่ละคำแต่ละประโยคแต่ละประโยคเนี่ย ลูกศิษย์แต่ละคนจะรู้ว่าเวลาที่อาจารย์สอนธรรมอ่ะไม่ใช่อาจารย์อายุแค่ 7-8 ขวบ ธรรมของอาจารย์มาจากธรรมข้างบน อันเนี้ยผม